ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
เจ็บ ตายพี่เค้กหน้าผมตาย
โอ้ยเฮีย
เจ็บเจ็บ ไม่ตายเหรอ ข้างบน โอ้พีดีมาอีก
ตัดไปสองแล้วแม่ง โอ้
เฟิร์สมึงมายังเนี่ยเฟิร์ส รับตู้เชี่ยอะไรของ
คาใจว่ะ
หลังกำลังไปอีก3พี่เค้กลองโดนล็อกนะ โดนเทคอยู่ หลังเข้า ตัวหลังฮะ ตัวนอกมา
หลังบ้านหลังบ้าน
ใช่ เฮ้ยมันกำลังมาได้ดับเบิลแบ็ค
เออกูได้ของคืนไอ้เฟิร์สรีบลงมาดิ ตรงไหนมั่งวะตัดต้องฟังเสียงนี้ขึ้นมาเล่นขึ้นมาเล่นบ้านมา
เนี่ยข้างหน้า
กำลังไป ตาไปเก็บของบนบ้านตาไปเก็บของบนบ้านเล่น
3ตัวเลยพี่เค้ก
เขาเล่นเขาเล่นเดี๋ยวเล่นด้วยกัน เล่นกันเอาเล่นด้วยกันเอา
มาแล้วมันถมแล้ว
ตามมาแล้วตัด
ใช่ใช่พี่
ตาย ไหวไหวไหวกูมั่นใจในมือจัด
อีกหนึ่ง
เกมไม่ได้พี่เค้ก
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับ
ต้องอยู่พี่เค้ก
มารอบนี้เข้าสู่โหมดจริงจัง เป็นจิงโจ้ละ ใช่
โอ้แต่
ได้ใจไปหลายเที่ยวละ
เหลือไอ้สหรัฐตัวเดียวละ
แล้วพี่เค้กไปไหนอะพี่ตา
เค้กก็ลงมาอยู่
มา
พี่ตามึงดูที่กูส่งไปในกลุ่มพี่ตากูเล่นไงทีเนี้ย
กูจริงจังละ
อุ้มมันออกดิเหี้ย
เนี่ยมันอุตส่าห์มาอ้อน
บ้านหลังหน้าต่างเข้า เมื่อกี้บ้านหลังหน้าต่างเข้านะเข้าชิดรั้วสองชั้นแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้อ่ะพี่
หน้าบ้านใช่ปะอยู่บนบ้านปะ บนบ้านบนบ้าน
สหรัฐเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
เหลือนั่นคนเดียวใช่ไหม รวม
เหี้ยจบ
ตัวอ้วนด้วย
ตามไปเก็บข้างบ้านเล่นเดี๋ยวชุดเต็มละ
เรียบแป๊บ เฮ้ยพี่แค่ใครอะ
จบ จบนะครับ
ของเหลือเยอะอยู่พี่เค้ก
ดีมีปะวะ เล่นกันตรงไหนครับ ผมไปเล่น
ตัวแซดวิ
ล็อกกี้พอมีอยู่ครับล็อกกี้มันแค่น้อยมันล็อกกี้มันน้อยครับคนดู
มีฝั่งหน้าเมือง ไอ้สาระมันพี่เค้กไอ้สาระตายไหนเมื่อกี้ตายพี่เค้กปะ
เออหลังบ้านมา
ตายปะพี่
ตายเลยคนหนึ่งมา ส่วนมากเขาเล่นกันที่เคลียร์วิวครับคนดู
สาระมาละ หน้าผม
ตาตักเราไม้ดิ
มาขวาดิขวา
ตาย
อุ้ยอ้ามันหันมายิงกูไอ้เหี้ย พ่อมึงเหอะ ตรงไหนพี่เค้ก
ไม่ยิงเช็คเฉย มันไม่ยอมมันเคยยิงเราได้ไงเนี่ยกูเอาจริงละกูไม่เล่นละไอ้เหี้ย
มันมาอีก เอ้ยนี่กี่โจอ่ะไม่ใช่นั่น
เอาแป๊บกูได้ตู้แล้วซื้อมา3 ใบ
กดเยี่ยวไม่หยุดเลยเยี่ยวแดกน้ำเยอะ เค้กมันมานะ
แบบติดเล่นมาหลายจังหวะแล้วไงไม่โดน
นะ ตายแน่เลย ว่าแล้วไอ้สัตว์เอ้ย สัตว์
โอ้ยตามไม่ได้ดีๆดีใช่ปะมึงโดนพี่เค้กด่าแล้วมึง
ปวดเยี่ยวจัด ขอเยี่ยวก่อน
เคยด่าเลยตามึน
ไอ้เหี้ยนี่มันโปรเทคไงอ่ะ เยี่ยวอยู่
เป็นพี่เค้กพี่ตาร์บักกี้ล้มแล้ว
โอ้กูระเบิดสามเซตติดโอ้
ตาร์มึงทำอะไรเนี่ย
สองก็มีเฮีย
กล้ายังอยู่หน้านะ เหมือนจะวิ่งเข้าแล้วนะ
พี่ฉีกซ้าย ฉีกซ้ายไล่ให้หน่อยดิ
รอพี่ซ้ายอยู่
เออเหมือนจะวิ่งเข้าแล้วเหมือนจะวิ่งเข้าแล้วก็
หลังคา เค้กอ่ะตัวก่อน
เอาค่าไหน
ขาบ้านตู้ มันโดดไม่ได้หรอ
สามนอกแล้วพี่ สามนอกตาย
ราคามีนะ
ตาย
ตายไม่ตาย โดนกูดีเชี่ย หวานเจี๊ยบแหละ
ในบ้านยังอยู่
แต่บ้านเขียนในบ้านดิ
หลายตัวนะเขายังอยู่หลายตัวนะชื่อเขายังอยู่หลาย
แล้วสามนอกสามนอกสามนอก
สามนอนดูให้เขียนในบ้านไป
ตาย
ตาย
ตายสองตายสอง
ตาย
สามนอกเหลือสามนอกเหลือสามนอกเหลือ
อยู่บนหลังคา
พี่เก๊กตัว
สามนอก
เฮ้ย
ตายสามตายสามเฮีย
ตัวยูตัวเดียวตัวยูตัวเดียว
เหี้ยเอ้ยกูหมด
มันเหลือตัวเดียวถ้าเค้กยิงตายถามผมยิงพี่เมย์ตายหนึ่งเหลือบนหลังคาตัวอยู่
กูนึกว่าหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
บนหลังคาพี่ ฝั่งพี่เค้กนะ
ไอ้ฝั่งไอ้นี่ฝั่ง
ฝั่งพี่เค้ก
ตายหมดตายหมด
สวยโดนดารุมากู พอพี่หลวมลงมาข้างล่างแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ย
ขอยานะพี่เก๊กพี่ยาหมดเลย
ไอ้กูว่ามันลงแล้วไอ้บ้านเนี่ย
ผมเก็บของดิได้ไหม
เอาดิหนึ่งสอง
เก็บเลยพี่ไปเลยพี่เก๊ก
ไม่ตายกูยิงไม่โดนพี่หลวม
เฮ้ยเหมือนมีคนชิดรั้วข้างบ้านนี่เลยปะ
เอ้ยบ้านแฝดบ้านแฝดบ้านแฝดเข้าบ้านแฝดเข้า
ลองดูดิ เออบ้านแฝดเออผมว่าอยู่
ไอ้โรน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  ตายแล้ว
เฮ้ยฝั่งนี้มี
มันนอนมันกดนอนมันกดนอน
ตาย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 
เฮ้ยบนตัวทียังอยู่ที่เดิมเลยมาเบิ้ลดิพี่ขึ้นหลังคาเบิ้ลดิ
สไนราคาแพงครับพี่ก็เลยไม่มีใครลง
โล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 ด่วนเลย พี่หลวงเอาไง
เฮ้ยมันไม่ตายมันรอ
เอา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่คนละตัวดิหมายถึงผมหมายถึงตัวรัว ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ตายเหรอเหี้ยคนตี
ไปเก็บของตรงสามหน่อเลยเว้ย
ฟัน
ถังขยะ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 
เอ้ยถังขยะผีวิ่งไล่เห็นปะ
เออผีเลย
ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ อ๋อกูรู้แล้วใครพี่เมย์พี่หลวงอ้อมขวาไปเลย พี่เมย์พี่เมย์
พี่เค้กดีก่อนก็ได้พี่เค้ก
สามหน่อสามหน่อเก็บได้นะมาเก็บเลย
ถังขยะถังขยะมีฮัลโหล
มีใครเอาอะไรไหม
พี่หลวงผมอ้อมซ้ายไปอยู่พี่หลวง
อยากได้โล่พี่เค้ก
มันไม่ต้องอ้อมก็ได้เฟิร์ส
พี่เค้ก
พี่ดอกให้พี่ดอกให้พี่ดอกให้
ไม่ใส่ก็ได้
มันโดดเข้าถังขยะพี่หลวงมันโดดเข้าถังขยะไอ้เหี้ย
มาเก็บด้วยนะเว้ยสามหน่อของอ่ะพี่เก็บ
ตลกจัง
พี่หลวงรอ
ได้
เสร็จออก
ให้ผมได้ปะ
เก็บให้อิ่มเลยเก็บให้อิ่มเลย
มันดิดแน่นอนอ่ะ
ไม่เก็บเลยเก็บเลยพี่เตรียมแล้วที่เหลือเก็บเล่นกันเลย
เฟิร์สเดี๋ยวมึงก็โดนไอ้เฟิร์ส
คุมให้พี่หน่อยได้ปะให้กูไปที่ในบ้านตู้ดีกว่า
มาพี่เค้กมา
เก็บแล้ว
เฮ้ยหลังสองชั้นมาเปล่าเมื่อกี้นี้ไม่แน่ใจนะ
ถ้ามึงลงตี 2 กูจะมาบวกตอนตี 1.59
นาน กูบอกมึงก็รู้ดิ
บอกต้องทำอะไรกันอ่ะ
กล้ามาทำอะไรตอนนี้นี่
ลงดีก้าลิมิต5ช่วยพี่หน่อยเควิวเนี่ยพวกพี่เล่นกันอยู่
อ้าวพี่เค้ก
เร็วเร็วเร็วกล้าเควิวล็อกกี้
เล่นกันอยู่ไหม
มาเล่นอยู่เนี่ย รอเองคนเดียวเนี่ย เอ้ยเค้กนะพี่เค้ก2ตัวพี่เค้ก
มึงอยู่ไหน
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเค้กตายหนึ่ง
เฮ้ยจุดเตรียมเฟิร์สจุดเตรียมเฟิร์ส เฟิร์สจุดเตรียมอะไรเฟิร์ส
เควิลหรือล็อกกี้วะ
ฮอกกี้ กระตุก
โอ้ยเชี่ยคน58เลยเหรอลิมิท่า แล้วพี่หลวงอ่ะ
เฮ้ยมันกดมาอีกแล้ว ยาหมดปะ
ไหนพี่เฟิร์สวะ
เฟิร์สมันหลอก
ได้พี่เฟิร์สหลอกไอ้เหี้ยแล้วแต่
หลอกอะไรพี่เค้กมันอิ่มคนเดียวแล้วนะเห็นมันอ่ะดูดิ พี่เค้กมีคนมาเหรอ
เออชุดเต็มหมดเลย
กี่คน
ไม่รู้แต่เขาชุดเต็มเล่นเมื่อกี้
ไหนจุดเต็มแค่อะไร
ตั้งโพสมา ไม่น่าโพสละสกาฟ้า
กูดีแป๊บนึงพี่เค้กกูลังขอบลงไปบ้านเนี่ยบ้านของฉัน พี่เค้กร้อนยังไงพี่เค้ก
10 9 แกล้งกูแกล้งทิศกูไม่รู้มันจะรู้ไหม
รอพี่เค้กกูลังลงไอ้ก้าอยู่ไหนอะ
แป๊บนึง
ไปวิ่งขวาตัวหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งเค้ก
ไปหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เต็มเต็ม
กล้าพี่โดนกล้า กล้าช่วยหน่อยกล้าพี่โดนกล้า
พี่เฟิร์สอย่าโกหก
เออมันเป็นเด็กโกหกเหรอ
พี่โกหกเองคืออะไรอะ พี่เค้กพี่เค้กกำแพงขาวพี่เค้กกำแพงขาวเข้าโพสพี่เค้กกำแพงขาวสองตัวสองตัว ไอ้กล้ากูโดนจริงกล้ามึงต้องยิงตัวหน้าบ้านให้กู
แป๊บนึงผมเปิดอินเดียอยู่
ถ้ามึงไม่ยิงตอนนี้กูจะตายแล้วนะตายพี่เค้กตายหนึ่ง พี่เค้กมันโดนยัดโพสละไอ้กล้า เจ็บหนึ่งพี่เค้กสองตัวเลยไกลไกลสองตัวเลยพี่เค้กพี่เค้กลงแล้ว
เต็มหมดเลย
ชุดเต็มพี่อะไรกูเห็นแต่ไก่อะ
ตัวเต็มหมดเลยมาดิเร็ว
หลอกชุดเต็มล็อกล็อก
ตัวเดียวเลยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัวท้าย
หลัง
พี่ระเบิดนะไปปีนหลังคายิงนะไปปีนหลังคายิงเอานะ
ที่บ้านสองชั้นปะเค้กไปบ้านสองชั้นไปโซนไหนบ้านสองชั้นกู
เออ
จำชื่อมันได้ป่ะน่ะ
จำไม่ได้
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะตัวเต็มตัวเต็มมา
มุมบั๊กว่าพี่เค้กอันเนี้ยมันยิง
ไอ้ตัด
อยู่ไหน
ออกไม่ได้
กับสกาไข่ไปตัดจับละ พี่แคมโพสรอนะ
กูยังไม่ดิดมากูเล่นต่อมา
เฮ้ยพี่เค้กผมมีระเบิดพี่เค้กเดี๋ยวปาไป
ไม่ใครหยิบก็ดีไปเลยไม่มีโล่เล่นอ่ะ
ไม่ผมมีแค่สกาฟ้าสองกระบอกอ่ะเฮ้ย
มันห่อไปลงหนึ่ง
เออ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เค้กมันวิ่งแล้วพี่เค้ก กดโล่ดิกูแม็กน้อยแม็กกูเหลือ 30
วิ่งตาย ตอนนี้เจอตัวนึงครับเจอตัวนึง
โดนล็อกอ่ะหลังมาเหรอไอ้เฟิร์ส
หลังที่อะไรมึงโดนข้างหน้ายิงไอ้ขวายสองตัวไปเค้กชิดแล้ว
หน้าไหนอ๋อ
ไปเค้กรอนะไปเค้กเค้กมาขวาไปเค้กเค้กหลังมา เค้กหลังโพส
ไอ้นี่เฟิร์สนี่หว่าไอ้สัส
ทำมาได้ทำมาได้เฟิร์สเข้าบ้านมาเลยเดี๋ยวพี่เล่นเอง
โอ้กูโดน
เดี๋ยวกูลงมายิงหลังมันให้
ไม่กูไม่มียาแล้วพี่เค้ก โอ้ต้องช่วยพี่เค้กแล้วนะพี่เค้กโดนยัด
กดมากดมาเฟิร์สกดมา
เค้ก กูต้องหนีก่อนบ้านสปริงอีก เอาให้พี่เค้กไปมึงกูหาหมูเขาได้แล้วเค้กรอเจ็บสามตัวเข้าสองตัวสองตัวสองตัวเจ็บมากสองตัวเลย เจ็บมากพี่เค้ก เค้กมันเจ็บมากเค้ก
ใครเล่นในเอวะ
มันอยู่ในบ้านสปริงเออะ
ตายหมดตายหมด
สวยสวย เค้ก
อุ้ยมันขุดดูสิแม็กกูไอ้ข่ามีแม็กปะ
เฮ้ยมันหลุดว่ะ
กูรวมแม็กไอ้เหี้ย
พี่เหลือพี่มีแม็กเท่าไหร่
มีอยู่30 นัดแถว
เกมกองหน้าไม่กล้าเข้า
โอเคมา
อันนั้น
5,550
ได้ก็รออะไรอ่ะ
แม็กนี้ไป ผมเหลือ 100 นัดละ
มาแล้วมาสองสามตัวแล้วนะมาเยอะนะ
แม่งดูแม็ก บันไล
มันจะเล่นละ
หาที่ซ่อมไม่เจอว่ะไอ้นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทะลุโลกเกือบตาย
โล่หน่อย ไม่หลับ
แม็กกูจะหมด
ลูกกูก็จะหมด
เหี้ย
ได้แล้ว
ครับหนึ่ง รับสอง
ตายตายตาย
หมด
หมด
สวย
เจอกูยิงหลับไปสองเลย
เกมมองหน้า
ไม่แต่หลังเราก็มานะ
<laughs> ยัดข้างหน้าก็
เออ ตายพี่เค้ก เค้กเก็บหัวตัวเล่นก่อนนะ
ถ้าเสร็จ
มาแล้วก็หน้านะ
แป๊บนึง
กล้าเราให้พี่ก่อนได้ปะมาเล่นให้พี่หน่อย
ได้
เสร็จแล้วเด้อ
ครับมาเราเล่นให้พี่ก่อนพี่เก็บของเล่นมาเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ได้นะมาพันยามาดิพันยาดิ
กล้าเอา
เค้กดูซ้ายไป
ราคาก็วิ่งถอยไปเลย
เยี่ยม
กล้ากี่ตัวกล้าห้านะ
เดี๋ยว
รอแป๊บรอแป๊บ ตายสองกล้า
เก็บเลยไป
วิ่งหมดวิ่งหมด
หลังบ้านยังอยู่ มันจะย้ายผมไปเค้ก
มาปะกล้ามา
ตาย
โอ้ยเชี่ยสามโอ้โหมันเยอะจังวะ